ครับสวัสดีพี่น้องบ้านดุงทุกท่านนะครับ เมื่อวานแซบพอแล้วเนาะ <laughs> วันนี้เอานิ่มๆนะครับ พักบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเรายังมีผู้ปราศัยอีกสองท่าน ก็คือคุณคณิศรว่าที่นายกอบจคนใหม่ของอุดรธานี แล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนแรกใช่ไหมครับ ที่พี่น้องคิดถึงคือคุณทิมพิธานะครับอ่ะขอบคุณครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับอ๋อเห็นผมถือหนังสือเล่มใหญ่ๆนี่อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ ไม่ได้ถือ iPad หรือว่าช็อตโน้ตมาปราศัย <laughs> พอดีกำลังอ่านเห็นครูใหญ่สสพึ่ง ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงบประมาณ แน่นอนงบประมาณมีความสำคัญ ไม่ว่าจะบริหารประเทศ บริหารท้องถิ่นอบจก็เช่นเดียวกัน ผมก็เลยมานั่งดูงบประมาณอบจหน่อย เพราะว่าผมเพิ่งได้ยินนะครับ เนื่องจากหัวหน้าเท้งเพื่อนร่วมงานของผมนะครับ หัวหน้าพรรคประชาชนในปัจจุบัน วันก่อนได้พูดปราศัยเรื่องนโยบายอบจของเรา แล้วก็พูดถึงเรื่องการบริหารจัดการงบประมาณ แล้วก็ในการปราศัยก็ได้ไปพูดว่าอบจอุดรธานีเนี่ยมีเงินสะสมอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเนาะซึ่งสามารถถ้าเราบริหารอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใส เอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง มันก็จะทำอะไรได้เยอะเลย ปรากฏว่าไม่กี่วันมานี้ ท่านอดีตนะครับ นายกอบจเนี่ยที่ลาออกไปนี่นะครับ ท่านวิเชียรขาวขำก็บอกว่าคุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนนี่ไม่รู้จริง เงินสะสมของอบจอุดรธานีไม่ได้มี หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้เนี่ยติดลบอยู่ แปดสิบ ล้านบาท ผมก็เลย ต้องมานั่งดูครับเมื่อกี้เนี่ยขอเอกสารขอนายกว่าที่นายกคณิศรว่าช่วยเอา ข้อมูลมาให้ดูหน่อยได้ไหมมันกี่ตกลงมันมีเงินสะสมอยู่กี่บาทบ้าง ก็มานั่งดูนี่นะครับ ในเอกสารเนี่ยบอกว่า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วันที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด อบจ.อุดรธานีเนี่ยมีเงินสะสมอยู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ณ วันที่ สอง สิงหาคม หกเจ็ด นี่เดือนนี่เดือนปีอะไรนะนี่ หกเจ็ด พฤศจิกายน กี่เดือนแล้วครับ ยังไม่ทันสี่เดือนเต็มเลย ผมเข้าใจว่าหัวหน้าเท้งผมก็คงจะดูเอกสาร แล้วก็คงจะคิดว่าเงินสะสมมันก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ รายละเอียดในนี้ไม่มีบอกว่าเงินสะสม หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นเงินสดเท่าไหร่ เป็นทรัพย์สินอะไรอย่างอื่นเท่าไหร่ ไม่รู้นะครับ โอ้ แต่ถ้าผมก็สนใจนะ ว่าถ้านายกอดีตนายกวิเชียรบอกว่าไม่ได้มี หนึ่งพันห้าร้อย ล้านแล้ว ติดลบอยู่ แปดสิบ ล้าน น่าตกใจมากนะครับ คำถามคำโตๆก็คือว่า คำถามคำโตๆไม่ใช่มาถามหัวหน้าเท้งผมว่าคุณไม่รู้ไม่รู้จริง หนึ่งพันห้าร้อย ไม่มีอยู่แล้ว พอผมฟังอย่างนั้นคำถามคำโตต้องถามใครครับ ต้องถามนายกวิเชียรถูกไหมครับว่าจาก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ภายในเวลาไม่กี่เดือนมันติดลบ แปดสิบ ล้านบาท เอาไปทำอีกอย่าง นี่มันทิ้งทวนไหมนี่ พอรู้ว่าตัวเองไม่ได้ลงอยู่แล้ว ทิ้งทวนหรือเปล่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างว่าเรื่องงบประมาณสำคัญ เรื่องการโปร่งใส การเปิดเผยการใช้งบประมาณสำคัญ การให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการคิดในการกำหนดการใช้งบประมาณที่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชน อย่างแท้จริงมันถึงเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองการบริหารระดับชาติ หรือการบริหารระดับท้องถิ่น อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมพวกผมคงต้องไปทำการบ้านต่อว่าจาก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทภายในไม่กี่เดือนเนี่ย เอาไปเฮ็ดยัง เห็นบ่ เห็นบ้างไหมนี่พันห้าร้อยล้านบาทไปผุดเป็นอะไรบ้างเนี่ย หลายเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวช่วยกันหาคำตอบต่อไป เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้ามีคำตอบเดี๋ยวจะมาปราศัยกันต่อนะครับ พอดีน่าสนใจมากผมก็เลยขอเอกสารมาดู ฝากพี่น้องอุดรไปถามอดีตนายกวิเชียรหน่อย จากพันห้าเหลือลบแปดสิบล้านนี่ แม่ใช้เงินเก่งจริงๆเลย นะ ปัญหาคือเราได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ พี่น้อง ผมมาปราศัยเจอพี่น้องบ้านดุงในวันนี้คงไม่แซบแล้วล่ะนะ เดี๋ยวมันจะแซบเกินไป <laughs> แต่อย่างนี้ครับ อยากจะมาอธิบายให้เห็นภาพรวมให้เห็นภาพใหญ่ ว่า ทำไมพวกเราตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ พรรคประชาชน พรรคก้าวไกลถึงให้ความสำคัญกับการเมืองท้องถิ่น นะครับ เหตุผลสำคัญน่าจะมีอยู่สองเรื่องหลักครับพี่น้อง เรื่องแรก หนึ่ง เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ เราอยากเห็น คุณภาพชีวิตที่ดี ของพี่น้องประชาชน ดังนั้นจะทำอย่างนี้ได้ลำพังการเปลี่ยนแปลง ลำพังการเข้าไปทำงานในการเมืองระดับชาติมันไม่พอ มันต้องทำงานการเมืองท้องถิ่นด้วย นะครับทำงานการเมืองท้องถิ่นไม่ได้หมายความว่าคิดแบบนักการเมืองเก่าๆนะครับ ว่าถ้ามีนายก อบจมีนายกเทศบาลมีนายกอบตมีสจสท สอบตจะมาเป็นหัวคะแนนให้กับสสไม่ได้คิดแบบนั้น นะเพราะผู้ผมก็ชนะสสได้โดยไม่ต้องมีหัวคะแนนแบบนั้นถูกไหมถูก แต่ที่มันต้องให้ความสำคัญ มันต้องเปลี่ยนการเมืองท้องถิ่นไปพร้อมๆกับการเมืองระดับชาติ เพราะการเมืองท้องถิ่นมันเป็นการเมืองที่ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน มากที่สุดและหลายๆเรื่องเกี่ยวข้องกับ การเมืองท้องถิ่นมากกว่าการเมืองระดับชาตินะครับ พี่น้องลองนึกดูตั้งแต่ตื่นนอนมาเลยจนเข้านอน ตื่นนอนมาเป็นยังไงครับ อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าเปิดก๊อก เปิดก๊อกมาน้ำจะใสหรือน้ำจะเป็นชานมก็ขึ้นอยู่กับ ท้องถิ่นถูกไหมครับ เปิดประตูบ้านออกไป ถนนหนทางจะเป็นยังไง ขรุขระอันตรายแค่ไหน ส่วนใหญ่ ถ้าไม่ใช่ถนนใหญ่ๆเนาะถนนหลวงมันก็เป็นเรื่องของท้องถิ่นถูกไหมครับ จะมีรถเมล์ ให้เรานั่งไหม ไม่ต้องไม่ต้องขับรถเองตลอดเวลาก็ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นถูกไหมครับ จะมีสวนสาธารณะเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีเรื่องการบริการสาธารณสุขดูแลสุขภาพเราตั้งแต่ใกล้บ้าน มีสวัสดิการพื้นฐาน ในชุมชนจะมีดีหรือไม่ดี ส่วนหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับท้องถิ่น ทำงานเสร็จกลับบ้านจะมีที่พักผ่อนหย่อนใจสิ่งแวดล้อมจะดีไหม ไฟถนนจะสว่างหรือเปล่าก็เป็นเรื่องท้องถิ่น ดังนั้น การเมืองท้องถิ่นมันถึงสำคัญครับ มันเกี่ยวข้องใกล้ชิดเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับ ว่าพี่น้องประชาชนจะ สนใจการเมืองท้องถิ่นน้อยกว่าการเมืองระดับชาติถูกไหมครับ เพราะเวลาออกไปเลือกตั้งสสเนาะ จะออกไปเยอะ แต่เลือกตั้งอบจเทศบาลอบตส่วนใหญ่ จะน้อยกว่าไปเลือกสสนะครับ ดังนั้น นอกผมก็อยากจะย้ำว่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงการเมืองท้องถิ่นไปด้วยกัน ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ ลำพังท่านออกมาเลือกตั้งมันยังไม่พอครับ อยากจะให้ชวน ครอบครัวเพื่อนมิตร คนรู้จักคนข้างบ้าน ลูกหลานใครออกไปทำงานหรือออกไปเรียนข้างนอกถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็ชวนกลับมา เลือกตั้งให้เยอะๆถ้าเลือกตั้งคนเลือกตั้งยิ่งเยอะการเปลี่ยนแปลงมันยิ่งเป็นไปได้เยอะ นะครับพี่น้อง อันนี้ประเด็นประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะย้ำ เหตุผลที่สอง ที่พวกผมให้ความสำคัญกับท้องถิ่น เพราะเราเชื่อว่า คำตอบในการพัฒนาต่างจังหวัดในการพัฒนาชนบทในการพัฒนาหัวเมืองต่างๆที่ไม่ใช่กรุงเทพ คำตอบอยู่ที่การกระจายอำนาจครับ เราเชื่อว่า ถ้าเมื่อไหร่ ท้องถิ่นมีอำนาจมากกว่านี้ มีงบประมาณมากกว่านี้ มีทรัพยากรมากกว่านี้ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยครั้งใหญ่ พี่น้องลองนึกถึงว่าถ้าเมื่อไหร่ ท้องถิ่นของเรามีเงินมากพอมีอำนาจมากพอในการที่จะตัดสินใจและบริหาร ถนนหนทาง ประปา บริการสาธารณะสาสาธารณสุขพื้นฐานรวมถึงแม้กระทั่งเรื่องน้ำประปาเนี่ยนะครับ ได้ด้วยตนเองมากขึ้น ทุกอย่างมันจะรวดเร็วขึ้นการจัดการน้ำแม่น้ำลำคลองอะไรต่างๆ ตัดสินใจเองไม่ต้องทุกเรื่องก็ไปถามที่กรุงเทพ ตัดสินใจได้เลยว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไรแล้วก็มีเงินพอ อันนี้มันจะทำให้การแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันของเรามันเร็วขึ้น ที่ผ่านมานะครับในหลายพื้นที่แค่จะติดไฟจราจรเนี่ยไฟแดงเนี่ย ต้องทำเรื่องเป็นปีๆเลยนะครับทำหนังสือจากท้องถิ่นไปที่กรมไปที่ อธิบดีย้อนกลับมาไปไปมามานะครับ กว่าจะได้เป็นปี อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลที่พวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนถึงให้ความสำคัญกับท้องถิ่น และก็โชคดีครับ ไม่ใช่โชคดีหรอก โชคร้ายก่อนโดนยุบพรรคอนาคตใหม่ คุณธนาธร คุณช่อพรรณิกา อาจารย์ปิยบุตรและ เพื่อนร่วมงานผมจำนวนหนึ่ง ก็ไปตั้งคณะก้าวหน้า ในเมื่อเขาไม่อนุญาตให้เราทำงานการเมืองระดับชาติ เราก็ไปสนับสนุนการเมืองท้องถิ่น ส่งคนเลือกตั้ง ไปช่วยพัฒนานโยบาย แล้วก็โชคดีที่พี่น้องให้ความไว้วางใจเรา นะครับจำนวนหนึ่ง เราถึงมีโอกาสที่จะไปบริหารเทศบาลบางแห่ง ไปบริหารอบต.บางแห่ง แล้วก็ได้ทดลอง ทำงานให้เห็นว่าเมื่อไหร่ที่เรามีวิสัยทัศน์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เข้าไปทำงานการเมืองท้องถิ่นโดยไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นตัวตั้ง เราทำได้ครับ เราทำสิ่งที่นักการเมืองไม่ว่าจะระดับชาติหรือท้องถิ่นที่ผ่านมาบอกว่าทำไม่ได้หรอก เงินไม่พอหรอก ทำไม่ได้หรอก เราทำ เราพิสูจน์ว่ามันทำได้ ทำอะไรบ้างครับ อ่ะ นโยบายเด่นอันหนึ่ง เดี๋ยวคุณคณิศรจะมาเล่า ประปาดื่มได้ ผมยกตัวอย่าง เราใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ทำให้เทศบาลอาจสามารถ ที่ร้อยเอ็ด จากเดิมที่น้ำประปาดีนะครับ อย่าเรียกว่าน้ำประปาเลยครับ เรียกว่าชาเย็นนมเย็นดีกว่า คุณคลัก ออกมาเป็นชานมสีน้ำตาลไม่ต่างกับหลายหลายพื้นที่นะครับ กลายเป็นน้ำประปาที่ใส สะอาดดื่มได้ได้รับการรับรองจากกรมอนามัย ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี และก็กำลังจะขยายไปอีกหลายที่ ตอนนี้ขยายไปหลายที่แล้วนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เรามีโอกาสบริหารในระดับจังหวัด ถ้าพี่น้อง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ พี่น้องให้ความไว้วางใจพรรคประชาชน เราก็จะมีโอกาสทดลองทำให้ดูว่าทำให้น้ำประปาใสสะอาดดื่มได้ทั้งปีทั้งจังหวัดเป็นไปได้ที่แรกที่อุดรธานี เอาไม่เอา ผมขอโม้อีกสักนิดหน่อยครับพี่น้อง แล้วเราไม่ได้คิดแค่พื้นๆนะครับ จริงๆเนี่ยทำน้ำประปาให้สะอาดเนี่ยนะครับ มันง่ายมาก ผมไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมมันทำกันไม่ได้ แค่ให้ความสำคัญ แค่ให้ความตั้งใจ ผมนี่เรียน ผมจบวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับ อาชีพเนี่ยก็ทำน้ำประปานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง มันง่ายสุดๆ มันเป็นเทคโนโลยีที่ โบราณมากครับ ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสเลย แต่เราไม่ได้คิดแค่นั้น สิ่งที่พวกเราคิดมันไปไกลกว่านั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อว่า พอเราทำให้สะอาดแล้วเราทำยังไงที่อาจสามารถนะครับ เราก็ใส่เทคโนโลยีใหม่เข้าไปครับ สะอาดนี่มันง่ายไปครับ สามสิบปีที่แล้วเขาก็ทำกันได้แล้ว ใส่เทคโนโลยีใหม่เข้าไปทำให้มันฉลาด smart อัจฉริยะครับ ทำยังไงครับ เปลี่ยน